ก็วันนี้นะครับผมจะมาแจ้งปัญหาเกี่ยวกับการล็อกอินซ้อนนะครับ น้องๆหลายคนถามผมเยอะมากๆนะครับ พี่ ผมเล่นเกมนี้อยู่แล้วผมโดนล็อกอินซ้อนนะครับ มันขัดจังหวะในการเล่นของผมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดนแฮ็กหรือเพื่อนล็อกอินเข้ามานะครับ ก็มีปัญหาอยู่บ่อยครั้งมากๆนะครับ ก็เลยถามผมเข้ามานะครับผม โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโจ EX Rider นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราอยู่กับเกม Freefire นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับ มีการแจ้ง เกี่ยวกับ ปัญหาล็อกอินซ้อนหรือ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า มันมี 2 กรณีด้วยกันนะครับ คือการล็อกอินซ้อนเนี่ยก็คือ เพื่อนเล่น กับโดนแฮ็กนะครับ สองกรณีเท่านั้นครับผมก็คือ 1 คือเพื่อนเล่นแล้วเราเล่นอยู่อย่างเงี้ยมันจะหงุดหงิดเว้ยเวลาเราเล่นใช่ไหมแล้วเพื่อนล็อกอินต่อ มันจะทำให้เราหลุดเกมเลยนะครับ โดยปริยายนะครับผมแล้ว 2 คือการโดนแฮ็กนะครับผมแฮ็กก็คือ โดนขโมย ID ไปนะครับ แล้วก็เอาของเราไปเล่นนะครับ โดยไม่ขออนุญาตนะครับ นี่คือการแฮ็กนะครับผมโอเคก็ ผมจะมา สอนวิธีการทำในการล็อกอินซ้อนกันละกัน ก็คือแจ้งปัญหาเลยนะครับผมเกี่ยวกับการล็อกอินซ้อนนะครับ อันนี้ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็มีน้องๆเข้ามาถามนะครับ ว่าพี่ผมก็ทำยังไงดี ผมทำไม่เป็นพี่ช่วยทำคลิปสอน หน่อยได้ไหมโอเคได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับผมก็คือใครที่งงเกี่ยวกับการที่ผมพูดนะครับผมก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ผมเป็นคนที่อธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับ และผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับอธิบายอย่างนี้สักเท่าไหร่นะครับผมขอโทษด้วยจริงๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแจ้งปัญหาเกี่ยวกับการล็อกอินซ้อนกันดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเปิดไปที่Google นะครับ และพิมพ์ไปว่า Garena นะครับผม พอเรา search เข้ามาเสร็จปุ๊บ มันจะมีหัวข้อแรกเลยครับ Garena ประเทศไทยนะครับผม อันนี้ก็เป็นคำเตือนของเว็บไซต์ของเขานะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจครับ เรากดปิดไปเลยนะครับผม แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับผม พอเราเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมี หัวข้อนะครับ ไปที่หัวข้อบริการลูกค้านะครับผม แล้วก็มีคำเตือนนะครับผมเกี่ยวกับเว็บของเขานะครับ เรากดปิดไปเหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคเลื่อนลงมาครับ ไปที่เกม Free Fire นะครับ อันนี้อยู่ในหัวข้อเกม Free Fire นะครับ ก็โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม ไม่ต้องไปอ่านนะครับ อันนี้ผมแค่จะลองอ่านดูนะครับ ว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับอะไรมากนะครับผม ช่างมันครับ ไปที่การแจ้งปัญหานะครับ แล้วก็มันจะมีเขียนคำว่า แจ้งปัญหาโดนล็อกอินซ้อน หรือจากการถูกแฮ็กนะครับผม หัวข้อแรกเลยนะครับ เอาแค่หัวข้อแรกนะครับ นั่นคือการล็อกอินซ้อนนะครับ โอเค กดเข้าไปครับ มาเขาบอกว่า กรุณาเข้าสู่ระบบ ก่อนแจ้งเรื่องนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ใครที่ล็อกอินด้วย Facebook Apple ID Google Twitch แล้วก็ Huawei นะครับ แล้วก็ VK นะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ 5 ข้อล่างนะครับ 5 ข้อหัวล่างนะครับผม เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ โอเคครับ ผมพูดผิดนะครับ 6 ข้อนะครับ ผม 6 ข้อหัวล่างนะครับ ก็จะมี Facebook Apple Google นะครับ Twitch แล้วก็ Huawei แล้วก็ VK นะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ให้เราเลือกล็อกอินได้เลยนะครับ ที่เกี่ยวกับตัวเกมที่เพื่อนเอาไปเล่นนะครับ หรือการถูกแฮ็กนะครับผม มีประมาณแค่นี้นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็จะมีหัวข้อประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ โอเคครับ ก็ช่องทางการล็อกอินนะครับผมคือหัวข้อแรกนะครับ เราก็เลือกไปเลยนะครับว่าเราใช้ในการล็อกอินอะไรนะครับ ส่วนตัวผมใช้ในการล็อกอินของFacebook นะครับผมก็จะมีหัวข้อในการล็อกอินนะครับ ก็จะมีApple ID Facebook นะครับ แล้วก็ Google ID แล้วก็ Huawei ID นะครับ แล้วก็ Twitch ID แล้วก็ VK ID ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เห็นไหมมี VK นะครับ แต่ VK ผมเชื่อว่าไม่มีใครเอามาล็อกอินครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นFacebook นะครับผม เหมือนตัวผมนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ Facebook นะครับ ก็อันที่2นะครับ ชื่อในเกมนะครับผม ชื่อในเกมก็คือชื่อของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ ชื่อในเกมนะครับ ชื่อในเกมก็ชื่อของผมนะครับ จะเป็น The Hurt TV นะครับผม ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม มุมขวานะครับผมลืมบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ให้เข้าไปดูชื่อตรงไหนนะครับ ไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็user game ไม่ใช่ user ดิID นะครับ ID เกมของเรานะครับ ก็จะอยู่ตรงโปรไฟล์ของเราเลยนะครับผม ตรงมุมขวานะครับ โอเคครับ ผมพูดผิดนะครับ ไม่ใช่ ID เกมนะครับ เป็น user เกมในตัวละครหรือใน ID ของเรานะครับผม คือว่าเนี่ยของผมก็จะเป็น 6000 นะครับ อยู่ข้างล่างเลยนะครับผม ให้เราดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าหัวข้อ user game เนี่ย user ID เนี่ย มันต้องเอาไปเลือกเป็นหัวข้อที่ 3 นะครับผม โอเคครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือชื่อในเกมนะครับผม ชื่อข้างบนครับผม ID ผู้เล่นก็คือ ID user นะครับ ก็คืออยู่ข้างล่างของชื่อของเรานะครับ อยู่ในโปรไฟล์นะครับผม ก็นี่ครับผม นี่เลยนะครับ โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อที่ 4 นะครับ เป็นอีเมลที่สามารถติดต่อได้นะครับ ก็คืออีเมลที่เราใช้จริง ๆ นะครับ หรือที่เราใช้ส่งงานครูนะครับส่งงานนะครับผม หรือแชทคุยกับสาวๆ หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผม เป็นอีเมลที่ใช้จริง ๆ นะครับผม ต่อไปครับเป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะครับ ก็คือหลายคนอาจจะงงในหัวข้อนี้นะครับ ก็คือเบอร์โทรที่ไม่ได้ผูกมัดกับ ID Garena นะครับ คือเบอร์โทรที่เราใช้โทรจริง ๆ นะครับ หรือเบอร์โทรที่ยังใช้อยู่นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่เบอร์โทรที่ติดต่อผูกมัดกับ Garena นะไม่ใช่นะครับ หรือจะเป็นอันเดียวกันก็ได้นะครับ แต่ยังใช้อยู่นะ ต้องย้ำว่ายังใช้อยู่นะครับ ต่อไปเป็นช่วงเวลาครับ ช่วงเวลาส่วนของผมเนี่ยผมจะ ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ส่วนของผมเนี่ยเป็น 24 ชั่วโมงนะครับ ผมจะพิมพ์ไปว่า 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดของใครที่แบบเรียนนะครับ เรียน อันนี้ผมยกเว้นในการเรียนนะครับ แต่อันนี้ดูของผมก่อน ถ้าใครว่างแบบผมนะครับ เป็น 24 ชั่วโมง นี่ เขียนแบบผมเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับ เป็นเวลาเรียนนะครับ เวลาเรียนผมแนะนำให้เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วแต่ที่สะดวกนะ แต่อันนี้ผมจะเป็นการแนะนำนะครับ เป็น7โมง7โมงถึงเที่ยงคืนประมาณนี้ครับ ถึงเที่ยงคืนประมาณนี้นะครับผม7นาฬิกาถึง 000 นนะครับผม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย โอเคครับ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหม หรือเรากรอกข้อมูลเสร็จหมดแล้วนะครับ เขาจะ มีให้เราส่งข้อมูลนะครับ หลังจากการทำข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ รบกวนส่งข้อความนะครับ หรือตอบกลับไปทางอีเมลนะครับ ที่ติดต่อได้ภายใน 1-5 วันนะครับ หลังจากส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วจะมีทีมงานนะครับ มาติดต่อคุณนะครับ ทางอีเมล หรือทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการล็อกอินซ้อนนะครับผม ก็ใครที่ถูกแฮ็กหรือโดนเพื่อนเอา ID ไปเล่นนะครับ ก็ แจ้งได้ตามที่ผมสอนไปเลยนะครับผม ตามที่ผมสอนไปเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับผม โอเคครับ มีประโยชน์มากๆครับ ไม่มากก็น้อยล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม โอเคครับ ผมจะไม่ใช้ปืนนะครับ ผมจะใช้แค่เคียวอันนี้อันเดียวอ่ะคอยดูนะคอยดูคอยดู ผมเล่นไม่ค่อยเป็นด้วย จริงๆอ่ะ Free Fire ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะ แต่ผมจะใช้แต่เคียวไล่ตีคนอื่นนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีคนนะโดนผมตีบ้างแหละ คอยดูเหอะ ไม่หนึ่งคนก็สองคนน่ะ มาดูเหอะ แค่นั้นแหละไอ้เชื่อมันไม่มีใครเลยเว้ย เดี๋ยวผมวิ่งไปบ้านหน้าดีกว่า แล้วผมก็จะไปหาตึกสูงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาตึกสูงๆอยู่นะครับ แล้วก็จะไปดัก ฟันคนนะครับ ข้างหน้าผมน่าจะมีคนนะครับ มีเสียงปืนอยู่นะครับ ข้างหน้า ผมเชื่อว่าต้องมีคนอ่ะมาให้ผมฟันอ่ะ จริงๆจริงๆผมเชื่อเว้ยในความรู้สึกผมอ่ะ เพราะว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดไม่มีเกาะโดนฟันไม่กี่ทีก็ตายแล้วเว้ย แต่ถ้าเกิดมีเกาะก็หลายทีหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาแม่นก็หัวผมอาจจะแตกก็ได้นะครับ โอเค เก็บยาครับ สิ่งที่สำคัญก็คือยาครับ ยาเกาะนะครับผม เก็บเห็ดนะครับ ใครจะเล่นแบบผมนะครับ เล่นได้นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือยากับเกาะนะครับ ปืนเนี่ยผมไม่ใช้หรอก จริงๆ เก็บไปแค่อย่างนั้นแหละ เก็บไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่ใช้หรอกแต่เกิดตัวจริงอาจจะเผลอมาใช้นะครับอันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีคนเลยวะดูดิ เอ้ยอ๋อเนาะ ตกใจเสียงครับเสียงหวอเมื่อกี้นี้ ไม่มีคนเลยดูดิ ขนาดอยู่ข้างบนนะ ฮัลโหลไม่มีใครเลยเหรอวะ เฮ้ยโดนยิงโดนยิงเฮ้ย เฮ้ยเสียงตีน เสียงตีน เสียงตีนว่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว หลบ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 นี่หลบนี่เชื่อหลบนี่โดนยิง ปึ๊บอึด <laughs> ตายเหี้ยตาย ไอ้เหี้ยฟันตายเลยเหี้ย สองที ไอ้เหี้ยฟันตายเลยแค่3-4 ทีเองอีกคนนึงอีกคนนึง1 2โอ้โหเหี้ยเอ้ยอีกทีเดียว